โอ้โห ปั๊บ ดีดี Golfjetsup ครับ
คมจัด คล่องแท้คล่องแท้ โอ้เช็ด วันนี้มาซ้อมพัตต์ตอนเช้าครับ คล่องแท้คล่องแท้ ต้องมาเล่นผมหรอก
นี่ครับ เสียงเมื่อกี้นะฮะคือเสียงของแชมป์บุญชูเรืองกิจนะฮะ โปโจ้ของพวกเรานะฮะนี่โปโจ้ครับ
ครับผมครับผม
อ่าตามจ้องเล่นกันไปเรื่อยนะครับจนได้แชมป์นะเนี่ยเห็นไหม อ่านี่โปโจ้เล่นโปรแอมนะครับวันนี้แต่ว่ามาตั้งแต่ตีห้านะมาซ้อมพัตต์ก่อนนะ
มาซ้อมพัตต์อ่ะ
เออแล้วดันมาเจอโปรเจกต์ครับโอ้โห
อุตส่าห์ซุ่มมา
เออนี่นะครับฉายาของเขานะไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ โปโจ้ร้อนวิชาเนี่ย เห็นไหมเฮีย อะไรนะถ้าตอนนี้พัดลงนี่คือเป็นสกอตตี้เชฟเลอร์เลยเหรอ
ครับ
เหล็กคมจัด
ครับ
อืม
ผมกับมีดอะครับผม
คมกว่ามีดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ฮะ
นั่นแน่ เล่นโบโจ้หน่อย
อย่า
อืม
อย่าไปเอาลงนะเนี่ยอายเขา
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเอาลงอยู่แล้วโถ โถช่องอย่างนี้มันมันต้องเอาลงหมดนี่นะครับเราอยู่กันที่สนามลากูน่านะครับสิงห์ลากูน่าภูเก็ตโอเพ่นสองพันยี่สิบสี่นะครับนี่ดูบรรยากาศรอบๆวันนี้เป็นวันพุธนะก็เมื่อวานวันอังคารมีฝนตกก็ นักกีฬาก็ไม่ได้ซ้อมกันเต็มที่นะวันนี้ก็ในช่วงเช้าเนี่ยก็ เห็นมาออกรอบกันเยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนช่วง สิบเอ็ดโมงมีโปรแอมนะครับ อ่าเดี๋ยวโปรเจไปซ้อมไดต่อนะครับ อ่ะโชคดีนะโปรโจ
โชคดีครับโชคดีครับ
โอเคครับผม
ติดตามคอยเชียร์กันด้วยนะครับ
แน่โปรโจนะฮะ เฮ้ย อ่าโชว์โชว์ลูกนี้นะอ่ะ เอออ่ะ
ยังไงครับ
ถ้าลูกนี้ลง ได้แชมป์เลย
ทีนี้ครับ
อาทิตย์อาทิตย์ไหนก็ไม่รู้ครับแต่ว่าได้แชมป์ก็ก่อนอ่ะ โอ้โห สกอตตี้เชฟเลอร์เมืองไทยครับเนี่ย
วันนี้ถือว่าอากาศที่ลากูน่าปลอดโปร่งมากนะครับ ไม่มีฟ้าฝนมารบกวนนะครับ ขอโอกาสนี้สรุปผลการแข่งขันแมตช์ที่แล้วนะครับ แมตช์ เอ ดี ที All Thailand Partnership Trophy สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่สนาม Red Mountain นะฮะ โปรเจกต์สองวันไม่ผ่านการตัดตัวนะครับ วันแรกบวกสามนะครับ วันที่สองก็ยังไม่กระเตื้องดีขึ้น ก็เป็น บวกหนึ่งก็ตกรอบไปนะครับ ตัดตัวที่ อีเวนพา สำหรับภูสิทธิ์นะครับ จบ สี่ วันอันดับที่ สิบสาม นะฮะ สกอร์ที่ แปด อันเดอร์พาร์ วันสุดท้ายอาจจะทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับ อีเวนพาร์ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องจิ๋วนะครับกำมราชนาเมืองรัก ที่ชนะเพย์ออฟในหลุมที่สอง ด้วยอีเกิลชิปอินนะครับ ชนะน้องเรอมรินทร์ไกรวิเชียนไป ก็แสดงความยินดีกับน้องทั้งสองด้วยนะครับ ที่ทำผลงานได้สุดยอดมาก มาถึงผลงานของโปรเจกต์นะครับ ในแมตช์สิงห์ลากูน่า ภูเก็ตโอเพ่นนี่นะครับ โปรเจกต์จะต้องทำการ qualify เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ถือว่า เป็นอะไรที่ท้าทายนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เอาเข้ารอบแค่ สิบสอง คนเท่านั้น นับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ต่อหนึ่งคนเนี่ยถือว่าแบบไม่ถึงหนึ่งเซนเลยที่จะเข้ารอบ แล้วก็ทุกคนที่มาแข่งขันเนี่ย ก็เป็นนักกอล์ฟต่างชาติแล้วก็ ของไทยด้วย นะครับ ที่มีฝีมือที่ เรียกว่าเล่นทัวร์ได้ตลอดแหละ แต่ว่าอาจจะแบบแรงไม่ถึงเลยต้องมา qualify นะครับ โปรเจกต์ก็ในอาทิตย์นี้ก็แรงไม่ถึงก็เลยต้องกลับเข้ามาสู่ Monday Qualify อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผมไม่ผ่านการตัดตัว ที่สนาม Red Mountain ผม พยายามรักษาตัวเองให้กลับมาสู่สภาพที่พร้อมที่สุดเพื่อที่จะเข้าแข่งขัน Monday Qualify ไม่ได้ฝึกซ้อมสนามเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าสนามเนี้ย ผมเล่นบ่อยละ ผมอาจจะมีความได้เปรียบตรงจุดนี้ Tee Off ตอนแรกเวลา สิบโมงสิบห้า ซึ่งเป็นก๊วนสุดท้ายของนักกอล์ฟทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ในหนึ่งก๊วนจะออกทั้งหมด สี่ บอล ผมก็คิดแล้ว โอ้วันนี้เกมยาวแน่ๆ แล้วก็ยาวจริงๆ เล่นไปผ่าน เก้า หลุมแรกเนี่ยทำสกอร์บวกหนึ่งจากหนึ่งเบอร์ดี้และหนึ่งดับเบิลนะครับ ที่ทำดับเบิลนี่คือลูกหายในหลุมที่ง่ายด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเรายัง ไม่ตื่นดีนะครับ พอเริ่มมารอบหลังเนี่ยเรียกว่าเลือดเข้าตาละ สิบเอ็ด อีเกิล สิบสอง เบอร์ดี้ สิบสาม เบอร์ดี้ สิบสี่ สิบห้า พาร์ แล้วมาหลุม สิบหก พาร์สามยากเนี่ยทำเบอร์ดี้ได้ เท่ากับว่าสกอร์รวมเนี่ยเป็นลบสี่ละ ลบสี่นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้ารอบละ หน้าที่ที่เหลือ สอง หลุมสุดท้ายก็คือเซฟพาร์ให้ได้นะครับ หลุม สิบเจ็ด เซฟพาร์ระยะประมาณ หก ฟุต หลุม สิบแปด เซฟพาร์ระยะ หก ฟุตเหมือนกันนะฮะ จากการพัตต์ไกลมานะครับ ซึ่งถือว่าก็มีหวาดเสียวนิดหน่อยนะครับ ก็โปรเจกต์ก็ผ่านรอบ qualify ไปได้นะครับ ที่อันดับ หก สกอร์ สี่ อันเดอร์พาร์ ถือว่าภูมิใจในตัวเองครับ ยังอยู่ในเส้นทางการคว้าแชมป์แรกของ All Thailand อยู่ โปรเจกต์จะนึกไว้ตลอดแหละว่าถ้ามีโอกาสโปรเจกต์จะหยิบแชมป์แรกใน All Thailand ให้ได้ Tee off ในวันแรกนะครับ โปรเจกต์ออกที่หลุม เก้า เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ ส่วนโปรภูสิทธิ์ออกที่หลุม เก้า เหมือนกัน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ สามารถตามเชียร์ live score ได้ที่ All Thailand Golf Tour นะครับ หรือถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะมาชมด้วยตาตัวเองนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายการเข้าชมนะครับ มาดูพวกเราโชว์ฝีมือกันนะครับ ที่สนาม Laguna Phuket ฝากกิจกรรมดีๆของทางสิงห์ด้วยนะครับ ค้นหานักกอล์ฟเพื่อไปดู The Open ที่สนาม Royal Troon นะครับ ประเทศสกอตแลนด์ นักกอล์ฟจะเล่นทั้งหมด สาม หลุมโดยผ่านโปรแกรม TrackMan เอฟ ซี ที่สนใจนะครับ รีบๆสมัครกันนะครับ เดี๋ยวเต็มนะฮะ ผมนี่อิจฉานักกอล์ฟอเมเจอร์จริงๆเลย มีคนพาไปดูกอล์ฟ The Open ที่สกอตแลนด์ ไม่สมัครไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ ถ้าฟ้าเปิดให้โปรเจกต์เนี่ย ขอโปรเจกต์ไปด้วยนะครับ The Open ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่ Royal Troon Scotland ขอไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ Golfjetsup ครับผม